สวัสดีอยู่กับผมนะครับป๋าเด็กไข่ดาวนะผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม ปลาฉลามกันนั่นเอง ฟังสักแป๊บนึงครับ เราวันนี้เราก็อยู่กับพี่ปลาฉลามใส่หูฟังกับชุดนินจาของเขานั่นเอง ปลาฉลามตัวนี้บอกเลยว่าหนีมาจากแอฟริกานะครับ ปลาฉลามตัวนี้ไม่ไม่มีความสามารถหรืออะไรเลยเพราะว่าเพราะมันเป็นปลาฉลามขั้นแรกนั่นเอง ถึงจะไม่มีความสามารถนี่ แต่จะกินปลาได้เลยนะ รู้ลูกปลาฉลามตัวนี้ก็กินปลาได้พี่น้อง ใช่ทะลุ แล้วในที่ที่เราจะไปเนี่ยมันคือนี่นั่นเองฮอลลีวูด ว้าวฮอลลีวูดจะได้ไปถ่ายหนังอย่างนั้นเลยใช่นายจะได้ไปถ่ายหนังเพื่อน ไปกันเลย เออฉันได้หล่นมาจากฟากฟ้า และนี่คือจุดจากของผมนี่จ๊ะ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  แป๊บ เฮ้ยจ๊ะจ๊ะจ๊ะว่องว่องไวดาวเปรี้ยวๆเดี๋ยวไม่อยากโม้นะ ฉันอะไปสู้กับกัปตันอเมริกามาแล้วโอ้โหไม่ถึงวิหรอก กัปตันอเมริกาแพ้เปล่ากูนี่แหละตาย แต่ฉันก็ได้ฝึก เว้ยอะไรนะ ยำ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  ไอ้นี่ไปได้ไงฟะเฮ้ยฉันนี่มีพลังมากเลยนะไอ้นี่ไปได้ไงฉันจะกินแกอืมอร่อยเหมือนกันเนี่ยทองคำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ยำยำยำเอ้ยยำยำยำ เอ้ยปลาทองมาฉันกินซะฉันจะกินปลาเงินปลาทองยำอร่อย เฮ้ยอะไรเนี่ยปลากระบอลโอ้ปลาชมพูปลาชมพู ข้างล่างข้างล่างอุ้ยปลาไหลไฟฟ้าอืม ฉันกินแกไม่ได้ดอก อะไรเนี่ย ฉันกินแกได้ฉันกินแกเป็นนานแล้วยำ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 นี่มันตัวอะไรเนี่ยนี่มันกันดั้มนี่นะดูสินี่มันกันดั้ม ข้างล่างสิลงข้างล่างไม่ได้ด้วย แขนกันดั้มว้าวกันดั้ม ลงไปข้างล่างสิ แขนกันดั้มหัก ปลาอะไรปลาจะปูทั้งหลายหลาย ใครยิงผมโอ้ยจะเจ็บนะ งอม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 ว้ายกันไปปลาคลังงำ กันไปปลาคลัง งำงำ อร่อย เฮ้อ อะไรเนี่ย ฉันตายยังไงเหรอ ไม่ โอ้โหสวัสดีครับผมอยู่กับผมปลาฉลามคง วันนี้เราจะไปแก้แค้นกับน้องชายของเราที่โดนระเบิดตายกันนั่นเองอ่ะเป็นสิ่งนี้ว่าแสบคอ โอเคนะครับวันนี้จะไปทำการไปเล่นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวละครที่ผมมีคือปลาฉลาม ปลาฉลามเบิกบานนะครับดูหน้าตาเขาสิ อืมลิ้นจะเป็นบ้าเลย ไปเลยลูกไป ไปเล่นกันต่อเลยลูก โอ้โหครับผม แต่กันแหละเสียงมันไม่ละ อ่ะอ่ะวันนี้เราจะมาทำอาหารกันนะครับ ยำยำยำฉันมีความสามารถกินไวกับน้องจะใช้นะ อร่อยเหมือนกันเนี่ยอืม นั่นสินะ ตอนนี้ตัวฉันเล็กปิ๋วมากเลย เฮ้ยยำยำยำแต่ความสามารถฉันเยอะกว่าน้องชายฉันเยอะมากเออปลาไหลไฟฟ้ามาทำลายฉัน ยำยำอ้ายอร่อยจริงๆเลยยำยำยำอ้ายยำยำกินแบบเบาๆเค็มปี๊ดเลย งำงำอร่อยไม่ใช่โจเร่อีเวน ปลากระตูนงามปลาชมพูงามกันดำ ดะเอ้ยมองใสจริงลองนำลงไปที่ว่าจะเจออะไร อ่ะก็เจอตรงชาติไงอยู่ดำลงโคคนละดำลง นี่ไงปลาสลิดเออ นี่จะยิงฉันอย่างนั้นเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย ฉันจะกินเองแบบบางครั้งไอ้มันนี้ไม่ได้ยังไง ผมจะใช้ยีกับคุณมาตามล่าคุณนี่ไงยิ้มของผมเจอคุณแล้ว เออเออเออไม่ต้องพูดโอ้ยปลาไหลกันผม โอ้ยกินปลาทูก็ไม่ได้นี่ไง ยำยำฉันกินพวกแกหมดเลยเอ้ย เออปลาอะไรเนี่ยโอ้ปลาอะไรหน้าบูดชิบหายอืมต้องเจอไปหน้ายิ้มของเจ๋งของฉันนี่ โอ้ยเยี่ยมไปเลย ว้าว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 นี่มันนี่มันสิบริทองสิบริทอง อืม เออ ฉันไม่ตายได้ไงเนี่ย ฉันรอดอย่างนั้นเหรอ นั่นนี่มันปลาเพชรนี่นะปลาเพชรนะปลาเพชรลูกพ่อ ปลาเพชรปลาเพชรอยู่ไหนปลาเพชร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 อืมเออเราได้ปลาเพชรแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยใครยิงผมผมจะไปฆ่าคุณเออ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน งำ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 ถังปลิวเลยทีเดียว ไอ้เอ้าปลาได้บูดอีกแล้ว นายไปไหนไหนหน้าบูดกันจังเลย ยำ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 อันนี้ไปไหนนี้ไปไหนนี้ไปไหนตัวตัวนี้ไม่เร็วเลยแฮะ เฮ้อฉันไม่เป็นไรหรอก ฉันอึดไว้ โอ้โอ้อะไรเนี่ย เราต้องการระบบดิจิตอลระบบดิจิตอลเอ้ยระบบดิจิตอลก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้อย่างนั้นเหรอ อืมอะไรเนี่ยอะไร นี่ไหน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  ว้า ไอ้นี่ไหนนี่ฉันจะกัดขากัดขาแกฉันจะกัดขาแกโอ้ยอะไรเนี่ยไม่ ยำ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 คนที่คนที่ตอนนี้ฉันอยู่ไหนอยู่ไหน ฉันจะกัดแกปลาไหลไฟฟ้า ง่ายเออ จะอะไรเนี่ยฉันจะกัดแกฉันจะเออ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 เฮ้อแค่แทงตูตู เฮ้อไปตัวไปตัวที่สามกันเลยดีกว่า แล้วก็อยู่กับผมนะครับและอยู่กับผมนะครับ ผมก็คือปลาฉลามที่เป็นพี่ชายนั่นเองฮ่า และไหนๆก็ไหนๆเราจะมาซื้อน้องหมาที่แสนน่ารักกันด้วย ซื้อเลย เย้น้องหมาที่แสนน่ารักของเราโอ้ดีใจจังเลยฉันจะได้มีน้องหมาแล้วแล้วฉันจะเลี้ยงแกและจะปาไมค์ครับกับมันฉัน โอเคที่ไหนดีล่ะฉันจะจะไม่ไปที่ฮอลลีวูดแล้ว ถ้าจะไปที่ขั้วโลกเหนือ โอ้เดี๋ยวฉันนี่มันต้องขั้วโลกเหนือเท่านั้น ไม่สามารถเป็นที่อื่นได้ ไปเลยขั้วโลกเหนือ ฉันรอแกอยู่ ตูมฮ่าฮ่า โอชิบะลูกพ่อจัดการมันเป็นไงล่ะชิบะตามเรา อืม ว่าไงล่ะกินอย่างรวดเร็วเฮ้อตัวอะไรจะกัดการฉันได้ฮะ บอกฉันมาสิฮ่าฮ่าฮ่า จัดการมาในหมดลูกพ่ออ้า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 อ่าแต่ตอนนี้เราจะปังลงมาหน่อย ไม่ใช่นี่มันแมวน้ำนี่นะฉันต้องการขึ้นข้างบนต้องขึ้นข้างบน อะไรกันเนี่ยขึ้นไม่ได้อย่างนั้นเหรอขึ้นไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ปลาวาฬนี่แหละปลาวาฬฉันกินปลาวาฬยำยำยำปลาวาฬนี่ละเอียดไปซะเถอะ ไปเร็วทั้งสองตาลูกพ่อมา นี่ฉันใส่หูฟังด้วยนะมึง เออไม่เป็นไรเลยไม่เจ็บเลยสักนิดเดียว โถนี่สองลูกเลยก็ยังได้อ่าสบายมาก เฮ้ยแล้วเนี่ยอะไรปะประดาบประดาบยังไงเหรอประดาบยังไงเหรอประดาบยังไงเหรอประดาบประดาบยังไงครับประดาบประดาบยังไงครับ นี่เดี๋ยวกินไปสิเฮ้ยพี่รามพี่รามขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ เราไม่สามารถเราไม่สามารถจัดการพี่รามมันได้นะครับเพราะว่าพี่รามมันโหดมากเลย เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะมาเลยฉันในตัว เอส เอส อาร์ ฉันจะมาฆ่าแก จัดการจมูกฉันสิเดี๋ยวฉันหายใจไม่ออก เฮ้ยมันอยู่ไหนนี่เหรอสองตัวนี่เหรอสองตัวนี่เหรอพ่อลูกจัดการพ่อหน่อยเร็วเออไม่ใช่ไม่ใช่ โถ่ยพวกผีตักหัก อืมปลาทูอันนี้เราจะเราจะไปกินปลาทานูกันแล้วทาน่า เฮ้ย โดนพิษสินะ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ปลาวานให้ฉันกินหน่อยเร็ว อ่าฉันจะหนีแก อืมอร่อย เออกินให้หมดไปเลย ปลาวานอีกแล้วเหรอ เฮ้ยปลาวานทองคำนี่นี่กินแบบทองคำ ไม่มีเสียงเลยวะ จังหวะนี้เอาไงเอาจังหวะนี้จังหวะนี้กิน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 เข้าไปโอ้จังหวะนี้เพชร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  เพชรจังหวะนี้เพชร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 เรื่อยๆเพิ่มไปเลยเพิ่มไปเลย จังหวะนี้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  เรื่อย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 โอ้จังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้เอาไงจังหวะนี้เอาไงจังหวะนี้เอาไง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 เรื่อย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 หมดชีวิตแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้ยพี่รามพี่รามขอโทษผมก็รอดอ่ะ แล้วก็จบไปสักที สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยล่ะ ไปละ กดไลค์